เอาไปตรงนู้นเลยเอาไปตรง
ทำไมน้องไม่ต้องกลัวหรอกเนี่ยผีเสื้อ เห็นไหมน้องเห็นไหม
เขา ผล
ไปเลยนะ อุ้ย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 ตัวนี้เขาอุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้น้องต้นไม้กับ
กับแม่เปิ้ล
วันนี้เรามีอะไรมาให้เพื่อนๆดู
คือ
อะไร ตัวอะไร
ตัว
ตัว
ผีเสื้อ
อ้าวนี่เลย ผีเสื้อของเราฟักออกมาจากดักแด้แล้วนี่นะคะ เห็นไหม นี่ออกมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะ นี่เป็นสีอะไรครับน้องเนี่ยดูดิ
สีส้มกับสีดำ
สีอะไร สีดำนะ นี่ตัวนี้สีดำกับสีส้มนะ ตัวนี้ผีเสื้อตัวนี้เป็นตัวที่4ของเรานะคะ ที่เราจะมาปล่อยกันใช่ไหมครับ
ได้จ้ะ
ตัวนี้นะคะใช้ระยะเวลาตั้งแต่เขาเป็นดักแด้นะคะ จนวันนี้ค่ะ วันที่เขาฟักออกมาใช้เวลาทั้งหมด 15 วันนะคะ นี่เลย เดี๋ยวอีก เราจะไปปล่อยกันนะคะ แต่ว่า น้องเพิ่งฟักออกมาต้อง ให้ปีกน้องเขาแข็งแรงก่อนนะคะ ระยะเวลาให้น้องเขาปีกแข็งแรงก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะปล่อยได้ ตอนนี้เดี๋ยวเราเอาไปเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาปล่อยกันเนาะ โอเค มาแล้วค่ะ เรา จะมาปล่อยผีเสื้อกันนะคะ น้องเห็นผีเสื้อไหม
เห็น
เดี๋ยวก่อนที่จะไปปล่อยตัวนี้เดี๋ยวพาไปดูคลิปที่น้องต้นไม้กับแม่เปิ้ลปล่อยผีเสื้อตัวที่3กันก่อนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ไปชมคลิปกันเลยนะคะ น้องต้นไม้วันนี้ผีเสื้อ เห็นไหม สวยไหม อันนี้สีอะไรครับ
สวย สีดำ
ใช่ วันนี้ผีเสื้อของเราก็ออกจากดักแด้มาอีก1ตัวแล้วนะคะ เป็นตัวที่3แล้ว นี่สวยเลยเนาะ
อีก แล้วดักได้อีกตัวหนึ่งหรือว่าส่งคนไปไหนเนี่ย
ยังครับ นี่ไง ยังเหลืออีก
มีตัวอีกไหม
เดี๋ยวก่อนนะ เหลืออีก4ตัวนะ เห็นไหมนี่ สีเขียว2ตัวแล้วก็สีน้ำตาล2ตัวอันนี้นี่ เรายังเหลืออีก4ตัวนะคะ ตัวนี้เพิ่งออกมาเมื่อเช้าเลย เป็นตัวที่3
ถ้าไม่กินนะมือไม่จับนี่
เขาตกใจ ผีเสื้อเขาตกใจน้อง
ไม่ทำไมบินไปอ่ะ
ตัวนี้สวยเลยเนาะสีดำ บินไปเดี๋ยวเราเอาไปปล่อยกัน มาปล่อยกันเลยนะ
แม่ไม่ได้
ไม่ใช่อะไรแม่จับเอง
แม่ไม่เอาแม่มากันน้อง
ไม่กัดค่ะ
เอาไปตรงนู้นเลยเอาไปตรง
ทำไมน้องไม่ต้องกลัวหรอกเนี่ยผีเสื้อ ไม่ทำร้ายเขาไม่กัดคน ปล่อยไว้ตรงนี้นะ ให้เขาอยู่กับดอกไม้เดี๋ยวเขาก็บินไป เดี๋ยวเรามาปล่อยตัวนี้กันเลยนะคะนี่ น้องปีกแข็งแรงแล้วนะนี่บินได้แล้วนะคะนี่อู้ เห็นไหม โอ้บินแล้วบินแล้วบินแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวปล่อยกันเลยนะ อันนี้เป็นตัวที่4ของเรานะคะ
ตัวที่สี่
ใช่
ตัวที่สาม
ตัวที่4 <laughs> ตัวที่3เราปล่อยไปแล้วให้เพื่อนๆดูคลิปไปแล้วเมื่อกี้ ดูนะคะ นี่ ไปเลย เห็นไหมน้องเห็นไหม
เขา เห็น
ไปเลยนะ อุ้ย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 ตัวนี้เขาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะ เกาะมือแม่เลย <laughs> เร็วน้องมาดูเร็วเขาจะไปแล้วนี่เร็วเดี๋ยวลมพัดมานะก็ไปแล้ว
ไปเร็ว
ตัวนี้เป็นสีดำนะนี่สีดำแล้วก็ปีกเขาก็จะเป็นดำๆข้างในก็จะแบบเขียวๆเทาๆนี่ แล้วก็ใต้ปีกจะเป็นดำๆส้มๆนะคะ นี่มีสีส้มๆ
ตา
ไปเล
ตา
ย เดี๋ยวเราเอาเขาไว้ตรง อันนี้ละกันดอกไม้นี่นะ กอดที่ดอกไม้ไปก่อนโอเคเจ้าผีเสื้อ
บ๊ายบายเสื้อ
นี่ ฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เราก็ปล่อยผีเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เหลือดักแด้อีก1 2 3ตัวนะนี่อีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้นะคะ นี่เหลืออีก3ตัวแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขาออกมาเป็นผีเสื้อแล้วอะแม่เปิ้ลกับน้องต้นไม้จะเอามาให้เพื่อนๆน้องๆทางบ้านดูนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกดติดตามช่องน้องต้นไม้ด้วยครับ